และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มูลนิธิเด็กนะคะ ที่นี่นะคะก็จะแบ่งเป็นหลายบ้านเลยค่ะสำหรับเด็กเล็กมาก แล้วก็เด็กเล็ก แล้วก็เด็กโตนั่นเองค่ะ แต่ในวันนี้นะคะเราก็ได้มาทำบุญเลี้ยงอาหารก็คือมูลนิธิเด็กหมู่บ้านสารรักค่ะ เป็นเด็กที่มีจำนวน 60 คนอายุช่วงอายุระหว่าง 3-5 ขวบค่ะ ค่ะและสำหรับของที่เราเอามาบริจาคนะคะ ก็เป็นน้ำดื่มนะคะ ประมาณ 100 แพ็คค่ะ แล้วก็เลี้ยงข้าวอาหารกลางวันให้กับน้องๆนะคะ เป็นจำนวนหนึ่งมื้อพร้อมอาหารว่างอีกหนึ่งมื้อค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาคะ
เอาปืนฉีดน้ำมาครับ
ต้อนรับสงกรานต์น้องเลยเล่นปืนฉีดน้ำ
ว้า ว special มาก
นี่
ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้าไปเลยค่ะ
ขอให้น้องสนุกนะคะ
น้องร้องไห้
เราไม่ควรลุกออกจากที่ เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีพนมมือค่ะ อาหารทุกอย่างอยากกินจริง